สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้องอยู่หน้าด่านอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งสถานการณ์โควิด มื้อนี้วันที่อ่ายี่สิบแปดมิถุนาหกสี่ ปกติหน้าด่านตรงเนี้ยพี่น้องสิมีรถจอดล้น แต่มื้อนี้ เดือนนี้บ่มีรถเลยพี่น้องเอ้ย พูนพูนยายน้องเดือนนี้ก็แล่นงานได้แค่สี่เที่ยว คนอื่นก็คงบ่แตกต่างจากยายน้องดอกพี่น้องเอ้ย นี่คือหน้าด่านสะเดามื้อนี้ ยายน้องก็รับงานรับตู้ เพื่อสิไปเอ่อส่งของที่สมุทรปราการเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ อยู่ข้างหลัง เนี่ยรถที่เขาถอด ถอดหัวจอดไว้ที่บ่มีหางนี่ก็คือมาแล้วบ่มีงานกลับกันพี่น้อง ก็ถอดหัวกันแบบเนี้ย มีแต่หัวหางบ่มี รองานกันพี่น้องเอ้ย ยากลำบากแท้ๆนี่ฝั่งทางซ้ายมือที่ยายน้องจอดรถ เขาก็กำลังสร้างนิคมอุตสาหกรรมสงขลาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นี่กำลังสร้าง ยาวไปฮอดพู้น นิคมอุตสาหกรรมสงขลา นี่ยายน้องจอดรถอยู่ข้างๆนี่แหละ แต่เพิ่นกำลังสร้างยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ถ้าสร้างเสร็จก็สิใหญ่โตคือกันละ สถานการณ์โควิดตอนนี้ ผู้ใดก็คือกันหมดพี่น้องเอ้ย อดทนเด้อ ไปเสมาเสกะ รักษาเนื้อรักษาโตวยายน้องก็ระวังเนื้อระวังโตบ่มีเงินก็บ่มีบ่มีงานก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างมีภาระ อดทนแหละก็ให้มันแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคอันนี้แหละ ยายน้องก็พยายามเซฟตัวเองอยู่ นี่อันนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อปัญหาโควิด นิคมอุตสาหกรรมนี้สิใหญ่น่าดูเลยพี่น้อง อันนี้กำลังสร้าง ยายน้องถ่ายไว้ให้เบิ่ง อันนี้กำลังสร้าง แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายน้องกะถ่ายให้เบิ่ง ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมเข้าเป็นกำลังใจให้ยายน้องผ่านกด YouTube ไวๆเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายน้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า